มาเจอกันอีกแล้ว กินข้าวแลงนำกันนะคะ กินอีหยังวะติ <laughs> ซื้อมาฝากลูกน้อง ลูกพี่เลยก็ต้องกินนำ โครงไก่ต้ม ร้านอยู่ในที่ทำงาน โครงละ 10 40 โครงละ 10 บาท เพราะว่าซื้อได้สี่โครง มันคิด 40 บาท น้ำจิ้ม กับน้ำเปล่า กินแล้วสิเฮ็ดงานต่อ เริ่มต้นจากตูดมันเลย ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงมากินนำกันนะจ้า แม่นล่ะ เพื่อกลายเป็น อิหยังเกาะ ถ้ายูทูบก็ยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกก็ติ๊กต็อกเกอร์ ถ้าเฟซบุ๊กเขาเอิ้นว่าหยัง <laughs> จำบ่ได้ อนาคตเพื่อปัง กินนำกันนะคะ อันแจ่วบักพริก น้ำปลา บักนาว พริก ใส่ผงชูรสนิดนึง เห็นปะ บักนาวเป็นสวน ใส่หมดลูก แต่ว่าส้มๆ ใส่คักโพด ก่อนลูกน้องจะกิน ลูกพี่กินก่อน วันหยุด 3 มื้อ น้องทุกคนก็งานหนัก เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า พี่หยุดแต่ก็ได้มาเฮ็ดงาน งานเปเปอร์ส่งครู ความลำบากยากง่ายบ่เท่ากันเนาะค่ะเนาะ หิวข้าวก็มากินนำกันนะคะ โครงไก่ต้ม ถืกโครงละ10กว่าบาท โครงน้อยมานี่ ซื้อมาแต่เช้า ว่าสิเอาให้ลูกน้องกินก่อน <laughs> ลูกน้องกินทีหลัง ส้มๆ เพราะว่าบักนาวใส่หน่วยหนึ่ง หน่วยบักใหญ่เลย จะกินเป็นโตสิ สิบ่แซ่บต้องกินเป็นโครง มันได้เล็ม เวลาไปร้านก๋วยจั๊บโบราณอยู่แถวข้างคลอง สั่งก๋วยจั๊บอะ สั่งโครงไก่มาต่างหาก ก็มานั่งเล็มจั่งซี้ล่ะ บางคนเขาก็ใส่ช้อนเล็มเนาะ เจ้าของใส่มือเล็มคือเก่า คอมันแซ่บๆ เป็นคนกินข้าวเร็วแต่ใด ข้าวเร็ว อิ่มเร็ว อ้วนเร็ว เพิ่นก็ต้มดีเนาะค่ะ ต้มจนว่าเปื่อย นี่ดอกได้ <laughs> มันสิไห้บ่เนาะ แม่ขอโทษนะลูก มันสิบอกว่า กินก็เลยให้ผมนำแหน่ เว้าถึงลูกน้องเลยเนี่ย น้ำจิ้ม มีคนได้ข้าวแลงกินไป อันนี้ซื้ออยู่หม่องทำงานเด้อค่ะ ถ้าแลงๆ ที่บ้านเฮาไปซื้อร้านก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บโบราณแถวข้างคลอง คงละ 20 บาท แต่โควิดเพิ่นเปิดอยู่ดอกมั้ง สั่งอันแกร็บก็ได้เด้อค่ะ ให้เพิ่นมาส่ง ตรงนี้มันแม่นแซ่บๆ เอิ้นอีหยังมันบุ มีสองข้าง ว่าสิไปกินส้มหมูกับบักพริกอีก ฝนตก โทรศัพท์ถูกฝนมันสิฮ้าง ก็เลยนึกได้ว่า มีอาหารลูกน้องอยู่ กินมันอาหารลูกน้องนั่นล่ะ มันบ่ให้ดอกเนาะ หม่องคอกับหม่องตูดกับหม่องนี้แซ่บแซ่บ กินข้าวไปจะดี <laughs> อย่าบอกว่ายังอยู่ที่ทำงานเด้อ กินเอายอด สะสมทุกมื้อก็สิมีคนเบิ่งหลายอยู่ติ เอ้า คือหมดแนวกินอะ พี่แหม่มมากินข้าวนำกันนะพี่แหม่ม เงียไปทั่วไปเที่ยว บางเที่ยงไปกินข้าวปุ้นกับหัวหน้าแซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นน้ำยาไก่ ผสมน้ำยาลาวกับไอติม แซ่บอยู่ค่ะพี่แหม่ม กินแล้วอิ่มตอนนี้ ดึกๆ กินอีกรอบนึง มื้อนี้ มื้ออื่นส่งงาน มื้อนี้คงจะบ่สอดแจ้งก็เกือบสอดแจ้งจ้า กระดูกอ่อน ส้มจิ้มแฮงบ่ได้ ใส่บักนาวหน่อยหนึ่ง บักแง่หน่อยส่ำเนี่ย เสือกบีบหมดเลย บ่อึดบักนาว มื้อเช้าไปเก็บไปคุหนึ่ง ผู้ใดอยากได้บักนาวกิน บอกด้วยค่ะ เดี๋ยวไปแจก ช่วยกันกิน ช่วยกันส้ม <laughs> ผู้ใดกินส้มได้เขาเอิ้นว่าผู้นั้นยังสาวเด้อ แม่ มาละ หมาบอกปั้นสิให้บ่นอ หมดแล้ว อิ่มพอดี กินเหี่ยซาเหี่ยไซหมด ได้ขาตั้งกล้องใหม่ ที่ว่าเฮ็ดฮ้างไปสองมื้อก่อน หลานมาซ่อมให้แล้ว ดีดี นึกว่าสิแพง นึกว่า 400-500 199 บาทหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้มันทันกันหมดบ่ นี่ ปิดท้าย ปีโป้ เขาว่ากินข้าวตบท้ายด้วยของหวาน เฒ่าแฮง แมว ใครอยู่มากวนเรากินข้าว พุ้น บักปังปัง สิเว้าขวัญแมวให้ฟัง เพิ่งเคยเลี้ยงแมว อาทิตย์ก่อนพาไปหาหมอ คุณหมอคะ เอา มีอะไรให้ช่วยครับ อยากทำหมันมันค่ะ กลัวมันไปท้องไม่มีพ่อ อ๋อ ได้ครับ อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ ไม่แน่ใจค่ะ เก็บมาได้ประมาณเดือนกว่าๆ น่าจะ 2 เดือนแล้วมั้ง อ๋อ ผมทำหมันตามน้ำหนักครับ เดี๋ยวผมเอาไปตรวจร่างกายนะ เอาเข้าไป หมอเอิ้นเข้ามาบอกเร็ว เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ จะทำหมันมันใช่ไหมครับ ค่ะ ทำไมครับคุณหมอ บอกว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ ตัวเมียค่ะ ไม่ใช่ตัวเมียนะครับ นี่คือมันตัวผู้ เอ้า จริงๆ นะคะคุณหมอ ดูยังไง นี่ครับไข่มัน นี่ครับจูมัน จูมันติดอยู่ไข่ เขาก็คิดว่าจูมันสิอยู่พุงคือหมาแหม โอ้ย คุณหมอไม่มา ไม่พาแมวมาหาหมอก็นึกว่ามันเป็นตัวเมียนะเนี่ย โอ้ ผมก็ยังงงอยู่ครับ มันตัวผู้ไม่ต้องทำหมันอะ รอให้เป็นปีก่อน ให้มันใช้ศักยภาพของมันให้เต็มที่ก่อนมา สมผืนคนบ่เคยเลี้ยงแมว จากเอิ้นอีปังปัง กลับกลายมาเอิ้นบักปังปังแล้วบัดนี้ ดื้อดื้อ ขอเบิ่งพฤติกรรมย้อนหลังแล้ว ดื้อคัก ดื้อคือหมา เอ้ย แมวตัวผู้เลย ถ้าฝนบ่ตก สิพาไปกินบักพริกอ่อนอีกนะคะ แซ่บแซ่บ เป็นคนเห็นบักพริกอ่อนบ่ได้ เห็นแล้วน้ำลายหยดโลด ช่วงนี้กินเผ็ดบ่ได้ แต่ว่าพอบักพริกอ่อนมันบ่ค่อยเผ็ด มันสิหวาน อันอบส้มหมูไว้แล้ว กินมื้ออื่นดอก หลังพักเบรก เรียนเครียดหลาย มื้ออื่นก็ไปเบรกกินส้มหมู มื้อนี้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่อุตส่าห์รับชม สิเฮ็ดงานแล้ว แน่นท้องบักคักเลย เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เฮ็ดงานหนักนะคะเด้อ ดิฉันกะหยุดเสาร์อาทิตย์กะสิได้เฮ็ดงานส่งครู มีหยังให้ซ่อยเหลือกะ เรื่องงานกะโทรมาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ